ปืนยิงตะปูของ STR นะครับใช้ยิงยึดไม้เหล็กปูนให้เจาะติดกันได้เลยนะครับไม่ต้องไปหาสว่านเจาะให้เสียเวลาเลยลองดูเลยครับ ลองยกดูครับ ยึดติดสนิทเลยนะครับไม้2แผ่นซ้อนกัน เหล็กกล่องหนาเลยนะครับหัวจมมิดเลยของแท้แน่นอนนะครับตัวนี้ มาต่อกันที่ยิงไม้นะครับยึดกับเสาปูนตรงนี้เป็นปูนแข็งเลยนะครับเป็นเสาเอาเลยฮะ พอยิงเสร็จนะครับก็สไลด์เอาปลอกออกนะครับเหมือนปืนลูกซองเลยเท่ดีครับผม จมมิดเลยนะครับ แน่นเลยไม่มีหลุด เหล็กยึดกับปูนยิงได้ไหมยิงได้นะครับเดี๋ยวเรามาลองให้ดูเลยตัวนี้เป็นเหล็กกล่องหนาเลยนะครับผมเอาเลยครับ ยึดแน่นเลยนะครับหัวจมข้างๆปิดสนิทเลย STR ของเรานะครับยิงเข้าทุกช็อตแน่นอนนะครับผมการันตีซื้อไปใช้งานได้ครับหรือว่าจะเป็นงานที่ว่าใช้เจาะยึดเหล็กให้ติดกับเหล็กก็ได้นะครับตัวนี้เป็นเหล็กกล่องหนาเลยนะครับยิงเลยครับ เจาะยึดติดเลยนะครับผม แน่นอนเลยครับตัวนี้หรือว่าจะเป็นงานรางเหล็กนะครับที่ต้องเจาะยึดยิงกับพื้นคอนกรีตหรือพื้นปูนก็ได้นะครับเอาเลยฮะ ยิง ยึดติดนะครับยิงเข้าสบายเลยนะครับผม หัวจมมิดเลย เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวสินค้าเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นปืนแก๊ปยิงตะปูของยี่ห้อ STR นะครับใช้งานสะดวกไม่ต้องง้อสว่านเลยนะครับผม ลูกค้าหลายคนอาจจะสอบถามมาว่ายิงเข้าไหมตัวนี้ยิงเข้าแน่นอนนะครับเพราะตามรีวิวข้างต้นเรายิงให้คุณลูกค้าดูกันแบบตรงๆเลยนะครับไม่มีการตัดภาพไปตัดภาพมาเร่งวิดีโอนะครับถ่ายให้ดูเลยเข้าก็เข้ายึดติดก็ยึดติดแน่นเลยนะครับผมซื้อกับเราใช้งานได้ชัวร์เลยครับ ตัวปืนของ STR นะครับผม ตรงลำกล้องก็จะเป็นเหล็กแข็งเลยนะครับไม่ได้ใช้ลดต้นทุนเป็นพลาสติกนะครับผมตัวนี้ใช้งานคงทนส่วนวิธีการใช้งานก็แค่ใส่ลูกแก๊ปนะครับผมอยากจะยิงตรงไหนก็กดเท่านั้นเองนะครับก็ยึดติดได้เลย สะดวกสบายมากเลยนะครับไม่ต้องง้อสว่านไฟฟ้าเลย ตัวนี้นะครับอุปกรณ์ในชุดก็มีตัวเครื่องแล้วก็มีกล่องให้พร้อมเลย2กล่องนี้นะครับก็จะเป็นชุด service มีชุด service ไส้ในสำรองให้ชุดหนึ่งนะเกิดใช้ไปนานๆแล้วสึกหรอเราเปลี่ยนได้วิธีการเปลี่ยนก็ตามนี้เลยนะครับตามคู่มือการใช้งานมีบอกไว้หมดเลย อีกกล่องหนึ่งก็จะเป็นถุงมือ ให้คู่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีลูกยิงตะปูแถมให้50ดอกนะครับยิงกันยาวๆเลยหรือว่าจะซื้อเพิ่มก็ได้นะครับลูกราคาไม่แพง ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ทำความสะอาดลำกล้องนะครับผม แล้วก็จะมีน้ำมันหล่อเลี้ยงนะครับผมน้ำมันก็คือว่าตรงด้ามเนี่ยนะฮะเราหมุนออกมา นี่นะครับแล้วเราก็เทน้ำมันหล่อเลี้ยงนะครับผมเวลาใช้งานเติมน้ำมันหน่อย แล้วก็จะมีแว่นกันสะเก็ดให้อันหนึ่ง แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่อุดหูกันเสียงดังนะครับผมมีให้ครบเลยนะครับตรงนี้ก็ได้ความสะดวกสบายนะฮะ งานซ่อมแซมงานเจาะยึดงานอะไรนะครับไม่ต้องไปเสียเวลาหาเครื่องมือต่อไฟอะไรวุ่นวายนะครับเกิดงานเร่งด่วนอยากจะซ่อมตรงไหนยิงยึดตรงไหนใส่ดอกกดปั้งเท่านั้นเองนะครับจบเลยยึดติดเลยนะครับผม